ทุกคนนาวซีมี่วันนี้คิดดูวันเวลาช่างผ่านไปรวดเร็วเหลือเกินวันนี้วันเกิดเมียครบ 43 แก่มาก แก่มาก แต่ว่าวันนี้ก็ไม่อยากให้มันเกิดดราม่าอะไรเพราะเป็นวันของนาง1 ปีมี1 ครั้งเพราะฉะนั้นวันนี้ตั้งใจว่าจะตามใจนางทุกเรื่อง แต่ว่าก็ต้องมีเกมอะไรให้เล่นแบบกิมมิกน่ารักเพราะนางชอบทีนี้เนี่ยเดี๋ยวจะให้นางเลือกว่าจะเป็น option A หรือ option B แล้วจะตามใจทุกอย่าง
ทำได้ทุกอย่างเมีย
จ๋า
วันนี้วันเกิดผัวเขา happy birthday อยู่นี่
Happy birthday to me
รู้สึกไงที่อายุ 43 แล้วลูก
รู้สึกเด็กมาก รู้สึก fresh มาก รู้สึกว่าชีวิตนี้อีกยาวไกล เพิ่งจะเริ่มต้นชีวิต
ทำไมยิ่งแก่ยิ่งสนุกอ่ะไม่เข้าใจ
เพราะว่ารู้สึกแบบมั่นใจไม่มีใครมาด่าฉันได้
เหรอ
ใช่ ตอนเด็กๆแบบโหยพ่อดุสักพักนึงก็มีแฟนแฟนดุอ่ะมีผัวผัวดุ
แล้วเดี๋ยวนี้
ตอนนี้ผัวโอเคแล้ว
ตอนนี้แบบสมัยก่อนพ่อดุ
พ่อดุมาก
ตอนนี้เราดุพ่อเราดุพ่อไหม
ดุแดด
ดุพ่อ วันนี้เป็นวันเกิดอยู่ไอจะพูดต่อหน้ากล้องแล้วทุก
มีอะไรพิเศษ
จะตามใจอยู่ทุกอย่างสิ่งที่อยู่อยากได้จะเริ่มแต่เช้านี้เลยจนแบบว่าเป็นจบกลางคืนเพราะฉะนั้น
วันเดียวเองเหรอ
เอาวันเดียวก็พอแล้วมั้ง
หรือจะทั้งเดือน
ก็คือว่า
Birthday month
คือไอจะมี option A option B ให้อยู่เลือกงั้นอยู่ก็ต้องเลือกเพราะฉะนั้นตั้งแต่ตอนเช้านี้ตอนนี้ประมาณ9 โมงเพราะฉะนั้นอาหารเช้า เราจะมีให้อยู่เลือกว่าอยู่อยากได้อะไรเดี๋ยวผัวจะทำกับข้าวให้เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยู่ในนี้คือสิ่งที่พี่บีจะเลือกครับ option A และ option B อยู่เลือก
แล้วมันเป็นสอง option ที่ชอบหรือเปล่า
ไม่รู้ ก็ทำได้แค่นี้
ตามเธอ
ใช่ก็คือ
มันจะต้องเป็นอันที่ฉันชอบสิ
ก็ไอไม่รู้ไอต้องเดาใจอยู่ไง
โอ้ โห
อ่ะเลือกสักทีขอร้อง option A และสิ่งที่คุณเลือกอาหารเช้า
ไอจะเปิดเอง
คือ อาหารฝรั่งครับ
อาหารฝรั่ง
อาหารฝรั่ง
ที่ฉันอะไรก็ได้ฉันน่ะเหรอ
ใช่ที่อยู่ชอบคืออาหารฝรั่งคืออาหารเช้า breakfast อะไรเงี้ย
จะเป็นคนทำ
ใช่
อ่ะแล้วอีกอันนึงเมื่อกี้คืออะไร
ก็มันมีอาหารฝรั่งอีกอันนึงอาหารอิตาเลียนมั้งอาหารไทยสิ
ห้ามวันนี้นะห้ามขัดห้ามกวน
ใช่
ห้ามพูดจาแบบต้องแบบคะต้องแบบ
เออถ้าเกิดว่า
ก็
ไม่ใช่กวน
ทำผิดกฎอะครั้งละ1,000ครั้งละ1,000
เป็นหนี้เหรอ
เปล่าใช้จ่ายเยอะ
ก็คือว่าอันนี้คืออาหารฝรั่งใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแปลว่าอันนี้ก็ต้องเป็นอาหาร ไทย เพราะฉะนั้นอยู่เลือกอาหารฝรั่งอ่ะ
เดี๋ยวเราพิเศษ
อยากได้เมนูอะไร
อันดับแรกต้องมีขนมปังแล้วก็ขอ scrambled eggs
สบายมาก
ขอแบบว่ามีมะเขือเทศแล้วก็ asparagus
คือหน่อไม้ฝรั่ง
เนี่ย
ได้จัดให้
ประมาณนี้ประมาณนี้
วันนี้เอมมี่จะใช้ชีวิตแบบ
เป็นเจ้าหญิง แล้วก็มานี่มานี่มานี่เขาจะไม่เอาเท้าเนี่ยโดนไม้วันนี้
อะไร
ฉันต้องเป็น ใช่ ฉันเดินอย่างงี้ดึงดึงอ่ะแล้วมันสิ้นสุดแล้วอ่ะ มีผมแค่นี้เหรอ
ก็ยกเดียวขาเดียว ยืนขาเดียวก่อน
ดูแลเจ้าหญิงก่อน
กูว่ากูลำบากกว่าเดิม พอกูเดินได้กูเดินได้กูเดินได้
อ๋อเดี๋ยวไปยืนนี่ไม่พอของไม่พอ
ไปแน่
อ้าวก็เป็นมันไม่พอไงไอ้ก็ต้องเอากางเกงมา
ไม่เป็นไรเดินได้เดินได้เดินได้
อยู่ไม่น่าจะตกใจคนที่ตกใจคือคนเหล่านี้ต่างหาก
ชินแล้วมั้งพี่ไผ่ชินแล้ว
เมื่อกี้แพนกล้องทันด้วย
ใช้กล้องลับเหรอ
ไหน
สบายมากอาหารฝรั่ง scramble egg
ไม่ แต่ต้องเป็นในแบบที่ไอชอบด้วยนะ
ตอนนี้เริ่มชักรู้สึกว่า เริ่มเสียใจในสิ่งที่ตัวเองพูดไว้แล้วตอนนี้
กูไม่น่า
ทำไมเรา
มันดูเรื่องมากเกินไปอ่ะ
วันเดียวเอง
เฮ้ยห้ามว่านะนี่พูดจริงนะเดี๋ยวจะจดนะว่า
แอสพารากัส
เอ้ยมีด้วยเหรอ
มะเขือเทศ
อ่ะฉันไม่หั่นด้วยนะ
แล้วก็ อย่าเอาเบคอนปะ
กรอบ
กับกรอบ
เอ๊ะตื่นเช้ามากินกาแฟยังอ่ะ
ยังเลยอ่ะอันนี้ของกาแฟแล้วระหว่างที่ทำอาหารอ่ะคือฉันจะต้องยืนจิบกาแฟ
กาแฟ แบบเป็นอะไร
มีนมใส่นม
เป็น oat milk coffee ได้ไหม
ได้ ถ้าขออย่างอื่นก็คงไม่มี
ใช่จังหวะนี้เราไม่มีเวลา ในขณะที่เราเป็นพรีเซนเตอร์อยู่ เราต้องใช้ง่ายๆมันจบอยู่มันจบง่ายเลยอันเนี้ย
ไทยซะงั้น หลอดเนสกาแฟให้ของขวัญวันเกิดฉันด้วยนะ
แค่นี้แหละ ได้แล้ว very easy
ช้อนต้องเลือกช้อน อะไรนี่ช้อนนี่ อันนี้ อะไรนะเมื่อกี้ทำอะไรนะเสียงอะไรเมื่อกี้
ถอนหายใจนิดหน่อย
ไม่ได้ไม่ได้นิด
ช่วงนี้หายใจติดขัด
ถ้านิดหน่อยนิดถามจะให้ใจนิดเดียวก็คือ500ลดให้เหลือลดให้500 บาทหนึ่งครั้ง
ก็หาอะไรนะ
ข้อหาถอนหายใจแต่ว่าถอนหายใจนิดเดียว ขอบคุณค่ะ หาอะไรอ่ะ
นี่เราเปิดยัง
กูก็ต้องทำทุกอย่างอยู่ดี อ่าฮะ เอาแค่2แผ่น
อือฮึ
แม่นี่กินด้วยปะ
ไม่กินครับ เดี๋ยวก็ทำให้มันนี่
กาแฟใช้ได้เลยนะเนี่ย
แล้วเนยอยู่ไหนอะ
ฮะ
เนย
เนย คือเราไปเดินไปหยิบเหรอ
ไม่ต้อง
ไม่เบคอนไม่ต้องใช้เนยลูก
ดูแล้วก็เดี๋ยวจะใช้อย่างอื่นไงก็เอาออกมาก่อน
ฉันหาให้ดีกว่าไป
เอาออกมาเตรียมให้เลยมันนี่
เสียเวลา
เอากรอบๆใช่ไหมลูก
เอากรอบๆค่ะ
วันนี้ก็เป็นวันแบบว่าพออายุ43เนี่ยที่ผ่านมายูคิดว่า ช่วงเวลาไหนที่แบบว่าเริ่มรู้สึกว่า หลายคนก็บอกว่าพอเข้าอายุ40เนี่ยจะเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะเรา แก่ไปไหมวะอะไรเงี้ยรู้สึกงั้นไหม ยูรู้สึกว่ายูแก่ไหม
รู้สึกสุดก็คือตอน39ย่างไป40
ทำไมอ่ะ
ก็มันแบบมันขึ้นเลข4แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
มันแบบจะร้องไห้อะอะไรอย่างนั้นอะ
จริงเหรอแต่ยุคสมัยเนี้ยจริงๆคนอายุประมาณ40อ่ะไม่ได้รู้สึกว่า
มันพอมันถึงเวลามันไม่เหมือนกันมันแบบเชี่ยผมงอกที่ไม่เคยมีก็มี
เออ
กินเหล้าอะไรก็ตื่นมาก็ใช้เวลา2วัน
อืม
หน้าเหี่ยว
อืม
เหนื่อยอะเดินขึ้นบันไดเหนื่อยแล้วเนี่ย
จริงเหรอ
แต่พอพ้น40แล้วไม่เป็นแล้ว
อืม
เป็นแค่39จะไป 40
เป็นแค่ 4 39จะไป40
อือหือ
พอพ้นแล้วก็ทำใจได้แล้วเดี๋ยวไม่ใช่ฉันต้องเลือกจาน
เออ ยังไม่มียังไม่มียังไม่มี
อันนี้ก็ได้วะ เป็นดอกไม้สีชมพู
โอเคเอาช่วงประมาณอายุ39นั่นคือสนุกที่สุดแล้ว อ่ะแล้วพอ
อันนั้นคือเศร้าแบบเหมือนเศร้าเหมือนแบบ
เศร้าทำไมอ่ะ
ทำใจไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยทำใจไม่ได้
อ่าฮะ
คือเลขสี่อย่างเงี้ยเหรอ
คือเลข4
อ่า
แล้วก็สนุกสุดเหรอ38อะไรเงี้ย37 38พวกเนี้ย สนุกสุดละ35 36 37 38อ่ะสนุกสุด มันยังแบบ มีแรง
เหรอแต่ปีนี้สวยขึ้นเยอะมากนะ หุ่นดี
ต้องไปหาหมอ
สวยขึ้น
พอมันพ้น40อ่ะ
อืม
มันก็ต้องเริ่มดูแลมันก็คือหันมาดูแลตัวเองมากขึ้น
อืม
เมื่อก่อนเราก็จะแบบเว้ย ฉันยังได้อยู่ อะไรเงี้ย
อืม
ไม่ต้องนอนก็ได้อะไรเงี้ย
แล้วตอนเนี้ย
ตอนนี้ก็เลยต้องดูแลตัวเองไงมันก็เลยอาจจะแบบ
อือฮึ
เบคอนกูไหม้ป่ะน่ะ
ก็มันนี่เอากรอบๆอ่ะลูก
กรอบๆไม่ได้แบบว่าไหม้
กรอบกับไม่มันไม่เหมือนกันนะ
ไม่เหมือนกันนะจ๊ะ ช่วยได้นิดนึงไหมหรือว่ายังไง
ไม่ต้องลูกอยู่เฉยๆ
ทำไมมันขัดใจ
อ๋อไม่มันต้องเอาน้ำมันมันเยอะมากเลยลูก
งั้นเอามาในนี้ก่อน
เออ
เอามาพักเอามาพัก
แต่ต่อไปทำอะไรพี่ซี อ่ะ
ล้างยัง
ล้างแล้ว
เหี้ย จริงๆอ่ะไม่ชอบเวลาแมนนี่ทำอาหารรู้ป่ะเพราะว่าเขาเครียด แมนนี่ต้องเอา
ไม่ได้เครียดมันมีอะไรให้มันต้องทำนู่นทำนั่นทำนี่อยู่ตลอดอะลูกมันนี่ก็ต้องคุยไงลูก
มันก็ต้อง
แล้วพี่ซีเคยทำเองไหมอาหารเช้าอ่ะเคยไหม
ทำจริงๆก็แต่ว่าพี่มี่ก็จะทำเก่งกว่า เขาจะ เหมือนเขาก็จะทำนู่นทำนี่อะไรของเขาไปอ่ะผมก็จริงๆแล้วผมก็จะปล่อยให้เขาทำไป เพราะว่าเขา happy ในการที่เขาจะทำ
อ่า
ก็ปล่อยเขาทำ
ก็ไม่ใช่เอามาวางเพื่อซับน้ำมัน
อ่า
อืม
อุ้ยเบคอนกรอบดีมากเลยค่ะ เอาแบบทำอาหารโดยที่แบบไม่เครียดได้ไหม
ไม่ได้เครียดแต่ก็ตั้งใจทำไงลูกอันนี้เดี๋ยวเขา insert เอา
ไอ้ก็ตั้งใจทำเวลาทำอาหาร
เครียดแล้วพี่สี่อ่ะ
ไม่ได้เครียด
เครียดทุก EP อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับว่าถ้าพี่ซีต้องทำอ่ะ
ใช่จริงจังอ่ะแบบ เออ ไม่ใช่แค่ทำอาหารนะเวลาเขาแบบมุ่งมั่นจะทำอะไรไม่ว่าจะเป็นงานศิลปะหรืออะไรอ่ะเออใช่
คือแบบ ไม่สามารถแยกประสาทที่จะแบบเธอก็ทำอาหารแบบนี้นะ
ก็ผู้ชายมันเป็น feel นี้ไง
ก็ไม่ใช่เสมอไป วันนี้ต้องลองไม่เป็น
คือมาทำเองไหม
เออ
อะไรนะ
อะไร
กวนตีน 1,000กวนตีน
ไม่ได้
1,000แต่จะบอกให้ว่าพี่ซีทำ scrambled egg อร่อย
เพราะว่าเป็นเมนูที่เขาชอบกินมาเขาเลยทำอร่อยใช่ไหม
ใช่แต่ผมอาจจะไม่ได้ทำ scramble เหมือนคนอื่นทั่วไปผมจะแบบ
มันจะใส่อะไรบ้าง
จะค่อนข้างที่จะแบบว่าทำชอบให้มัน
เอาละ
fluffy ครับ
นี่ตอกไข่มือเดียวโคตรเท่ว่ะ
เท่มาก
อีกทีอีกทีนี่โคตรเท่แล้วว่ะ โอ้ยลงไปทั้งเปลือก
ลืม
ชมไม่ได้เลย
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นแบบสูตรกรอบ
เดี๋ยวคิดว่าเมียกินกี่ฟองเนี่ย
แคลเซียม
สูตรกรอบ
อ๋อ
คือสูตรผมอะผมจะเอามา
ก็ยังไง
ทำข้างนอกอย่างเงี้ย
อ๋อ
ได้สูตรมาจากไหนเนี่ย
ก็ กอร์ดอนแรมซี่แต่ตอนแรกเมื่อก่อนจริงๆเวลาพี่มี่เขาจะกิน scrambled egg อะเขาก็ไม่ได้กินแบบนี้นะเขาจะกินแบบเป็น
มีชอบใช้ว่าเอ็กซ์แบบแห้งๆเหมือนไข่เจียวแล้วมัน
แบบไทยอะ แบบมันคือไข่เจียวแต่ไข่เจียวบางแล้วก็ เหมือนเอาไข่ลงไปในข้าวผัดอะ
ไม่ชอบไข่แย่ๆ
เนี่ยคือของผมอะก็จะแบบทำอย่างเงี้ยเอาเข้าเอาออกเอาเข้าออก
แต่ว่าพี่ซีทำอร่อยก็กินของพี่ซีแล้ว สามารถแบบ
หืม
ทำไปด้วยแล้วแบบร้องเพลงให้ฟังด้วยได้ไหมอยากแบบ อยากฟังเสียงมันนี่วันนี้ถึงจะแบบอารมณ์ดี
ไม่รู้ว่าเพลงอะไรอ่ะ
เอาเพลงที่แมนนี่ชอบอ่ะ
ยินดีกับรักครั้งใหม่รู้ไหมเธอนั้นเปลี่ยนไปมากเลย
โอเคพอเอาเส้นบางๆหนึ่งท่อน
เส้นบางๆที่ฉันไม่เคยจะข้ามมันได้เลย
อ่ะพอขอ พาคินสัน
น้องไง
เพื่อนรักเพื่อนรัก
ขึ้นมาให้หน่อยเดี๋ยว
ไม่รู้เธอต้องคิดด้วยทำกับข้าวด้วย
ทำไม่ได้วะ
ใช่
จริงๆทำไม่ได้ แม่งเป็นคนแบบ
จริง เพลงนั้นเหรอ นี่พยายามหลอกล่อมากนะแต่ว่าไม่ได้ว่ะ
แม่นี่มีตัว ครีมชีสไหม ครีมขอครีมชีสหน่อย เนี่ยพอมันเริ่มจะเซ็ตตัวแล้วเราก็จะใส่ครีมชีสลงไปมันก็จะทำให้ รสชาติมันก็เห็นสีไหมมันจะได้ความ fluffy
นุ่มนิ่มนุ่มนิ่มเหรอ่
ใช
เชี่ยไฟแรงมากโบท็อกซ์ โอ้ยน่ากินนะเนี่ย แล้วเดี๋ยววันนี้ทำอะไรอีกป่ะ
ก็เดี๋ยวทีละอย่างลูก เพราะว่าพูดได้ทีละอย่าง
ตอนนี้คือแบบว่า
ให้กูช่วยไหม
เออ
เอ๊ะแม่เนี่ยอายุเท่าไหร่นะ
43เขาแก่เดือนมานี้6เดือน
รู้สึกแก่ปะ
ไม่นะ ยิ่งรู้สึกว่ายิ่งแก่แล้วยิ่งรู้สึกสนุกกับชีวิตมากขึ้น
เห็นไหม
เพราะว่ามันเหมือนเรา landing แล้วอะ
เออมันเหมือนแบบมันผ่านมาหมดละเหมือนแบบผ่านมาเยอะ มันต้องอายุเท่าไหร่ถึงจะรู้สึกแบบรับไม่ได้
ไม่นะมันขึ้นอยู่ว่าเราอยู่กับใครมากกว่ามั้ง
เนาะ เดี๋ยวกู50เมื่อไหร่กูนะ
อาจจะสนุกกว่าเดิมก็ได้
ทำใจไม่ได้อ๋อสนุกกว่านี้อีกเหรอ
สนุกกว่านี้อีก
คือถ้าสมมติว่ามันอยู่
ดูสิน่ากิน
ถ้ามันอยู่บนขนมปังมันก็จะพอดี
เนี่ยขนมปังกำลังมา
นี่
เอาอีกเอาอีกเอาอีกเอา ไม่เอามะเขือเทศไม่กิน
ภารกิจแรกครับสำหรับพี่มี่อันนี้นะครับเป็นอาหารฝรั่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราให้พี่มี่ลองชิมดู อันนี้รสชาติมันจะค่อนข้าง intense นิดนึงนะจ๊ะ
เออ
มีเชฟส่วนตัวว่ะ
กินกับมะเขือเทศ asparagus
เฮ้ยอร่อยว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยอร่อยกว่าทุกครั้งเลยด้วย
เฮ้ย
ใช้ได้ไหม
เหมือนไปขับปะ
ทำอย่างนี้ทุกวันได้ปะ
ได้ยินดีมาก เป็นไง
อร่อยมาก
โอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่มี่กินอันนี้คืออะไรอ่ะ 1,500 คืออะไร
ถ้าเมื่อกี้ถอนหายใจนิดเดียวครึ่งหนึ่งก็500
ทำไมแล้วคนถอนหายใจไม่ได้หรือไงอ่ะ ก็เอานะอ๋อไม่ใช่หมายถึงว่าพูดกับยีเน่ ไม่ได้พูดกับยู
อ๋อ
เออแล้วไปงั้นเติมนะ
แหมแค่1,500เองตอนนี้
เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันเกิดพี่มี่มันต้องมีการจัดปาร์ตี้กันให้เลือกระหว่างไปดินเนอร์กับผัว หรือว่าจะไปดินเนอร์กับเพื่อน
ดินเนอร์กับแม่นี่แค่2คนหรือดินเนอร์ไม่ใช่ปาร์ตี้ดินเนอร์กับเพื่อน
ดินเนอร์
เราอยากไปอะไรอะ
คือทุกปีอ่ะ คือบางทีกูขอปีละครั้งในการแดกข้าวกับเมีย แต่ก็ไม่รู้ต้องมีพ่วงสัมภเวสีอะไรมาตลอดทุกปีคือบ้าหรือเปล่า ปีละครั้งอ่ะก็ขอได้ไหมอ่ะ
ก็คืออยากไปกับ2คน
ไม่รู้อ่ะยูอ่ะจะจับได้อะไร นี่ยื่นให้ขนาดนี้แล้วยื่นให้ขนาดไม่ใช่ยื่นให้ขนาดนี้แล้ว แล้วจะไปกับเพื่อนได้ยังไงเราก็จะไปกินข้าวสองคนดิ
เอาก็ไม่ได้บอกให้เราเลือกอ่ะ
ก็คือไปกินข้าวก็ต้องมีเพื่อนไปด้วย
ก็ไม่ได้เป็นคนให้เลือกเองอ่ะ มีร้านด้วยเหรอ
โอเค มี
เฮ้ยร้านนี้
ใช่ไปร้านนี้บอกเลยว่ากำลัง happening อยู่โคตรเดือดเลยร้านนี้
ไม่เราจองยัง
จองแล้ว
อ่ะแล้วถ้าฉันเลือกอันนั้นน่ะ
เพราะว่าอันนี้ก็ไปกับเพื่อนเหมือนกันเพราะกูรู้มึงไม่ไปกับกูสองคนหรอกเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ไปกับเพื่อนเหมือนกัน
กวนตีนมากเมื่อกี้ 2,000
เพราะฉะนั้น ผมรู้อยู่แล้วว่าเมียผมอยากไปกับเพื่อนเพราะฉะนั้นเขาจะหยิบอะไรอ่ะสุดท้ายก็ไปดินเนอร์กับเพื่อนอยู่ดีเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปร้านนี้กันร้านนี้กำลัง happening เลยเดือดมากเอ้ยอย่ากินเยอะเดี๋ยวร้านนี้อร่อย
นี่เพิ่งเช้าเอง
แต่แน่นอน คุณเป็นสายดื่มสาย drink กินข้าวอย่างเดียวมันไม่มีทางโดนใจคนอายุ43อย่าง you หรอกเพราะฉะนั้นเราจะมีเซอร์ไพรส์ปาร์ตี้กับคุณครับผมจะให้เลือกครับว่าสำหรับคนอายุ43อย่างพี่มี่นั้นจะไปร้านแบบชิลๆสวยๆงามๆเป็นแจ๊สเป็นบาร์แจ๊สหรือจะไปแบบ get out the here
ฉันก็เหนื่อยแล้วนะแบบ
EDM อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคุณเลือกเอาว่าจะเป็นแนวไหน
หรือเราไปฟังเพลง Drink Drink แล้วต่อด้วยกัน EDM อันนั้นน่าจะดี
คุณเลือกตามนี้ ผมมีให้คุณเลือกตามนี้เลือก
เออ
เปิด
ดูซิถูกใจไหม
เป็น
Buddha and Pal
บูดาแอมแพล
ไปฟังเพลงดนตรีสด
ร้านนี้เป็นดนตรีสดต้องบอกว่าเป็นร้านที่พี่มี่ชอบไปมากเพราะนักร้องโอ้โหเดือดมากถ้าใครเป็นสายแบบว่าไม่ได้ตื้นมากแต่เป็นฟังเพลงเพราะๆต้องร้านนี้เลย
ชอบ แต่แต่ละวันนักร้องไม่เหมือนกันนะ
ก็ไม่เหมือนกันไง
วันนี้เตรียมให้
วันนี้เตรียมให้จัดให้สำหรับนักร้องที่คุณชอบทะแทบทะทะทะทาปิต้าเข้าไปด้วย
เบต้าเขาไปอเมริกา
เอาก็นี่ซี ศิวัฒน์ ซึ่งเขาไม่รู้จักผมหรอก เพราะฉะนั้นไม่รู้ไปหรือเปล่าขีดเส้นใต้ไว้ว่ามีนักร้องศิลปินในดวงใจที่พี่มี่อยากให้เขาไปงั้นแล้วผมจัดให้แล้ว
อ่ะไปตอนนี้เลยได้ปะ
ดีนะไม่หยิบซองนี้ ดีนะไม่หยิบซองนี้
ทำไมอ่ะอันนี้คืออะไร
อันนี้หม่ำเท่งโหน่งไป อันนี้คือหม่ำเท่งโหน่งเลยนะไปเซอร์ไพรส์หม่ำเท่งโหน่งเพราะฉะนั้นถือว่าคุณดวงดี
แล้วของขวัญวันเกิดปีเนี้ย
เออมีแค่นี้เหรอ
เออ
ถ้าแค่นี้ไม่พอนะ
<laughs> เท่าไหร่นะ
3,500ละ
สำหรับเอาจริงๆนะในทุกปีเนี่ย เราก็ให้อยู่แล้วปีนี้ก็ไม่มีเวลา
ปีก่อนนู้นล้านหนึ่งนะ
เดี๋ยวก่อนนะไม่มีเวลาอะไรฉันให้เธอทุกปีตั้งแต่คบกันตอนอายุ24ทุกเทศกาลไม่เคยขาด
สำหรับผมแล้วผม
มันไม่ใช่ยิ่งแก่ยิ่งไม่มีของ
นี่ไม่ใช่ว่าถ่ายคอนเทนต์นะแล้วแบบจะต้องมีของขวัญบอกเลยว่า
ไม่เกี่ยว
ผมไม่ทำให้คุณผิดหวังครับ
แล้วได้เมื่อไหร่ของ ไม่ใช่เธอนะ ไม่ใช่เดินกำลังจะไปซื้อ
ขอเวลาก่อน สักประมาณสัก3 ชั่วโมง แล้วเดี๋ยวกลับมา เดี๋ยวไปซื้อก่อน
<laughs>
โอ้ย สวยจังเลยลูก
พร้อมค่ะ
พร้อมไปไหน
อันนี้นะคะก็จะเป็นการกินข้าวก่อน ร้านนี้ก็เป็นร้านที่อยากกินมานานรู้ได้ยังไงเนี่ย
เออทำไมอ่ะ ทำไมถึงอยากกินมานานเพราะว่าร้านนี้คือ
มันดูเก๋มันดูแบบสนุกมันดูแบบ จะมีอะไรเราต้องจองล่วงหน้าตลอดแล้วเธอจองมาเหรอ
ไม่
ให้เธอทำสินะ ขนาดนั้น
ขนาดนั้น ชอบเลยผมมีอารมณ์ขึ้นมาทันที ไม่ชินเลยอ่ะ นี่แต่งตัวอย่างเงี้ยน่ารักดีอ่ะ
แล้วก็ไม่ชินเหมือนกัน นี่ร้านนี้
โอ้ my god นี่
เคยมาแล้วรอบนึงแล้วแบบไม่ได้จองเรา walk in อะไรเงี้ยไม่ได้เต็มตลอดนี่เขาได้มิชลินด้วยนะ
yes เข้าไปดู สวัสดีครับสวัสดีครับผม เย้
โอ้โห
Hi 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 โอ้น่ารักจังเลยลูกน่ารัก เย้ หุย
Happy
birthday
เนี่ยน่ารักจังเลย น่ารักจังเลยลูก โอ้ย
เป็นแบบตา
เลิศ
Thank you คุณเลยกันนี้มานานแล้วรู้ป่ะ
จริงเหรอ
เออ
เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะเฮ้ยเนี่ยน่ารักน่ารักเอ้ยน่ารักอ่ะ
Happy birthday
แหม อุตส่าห์เอาซินหมี่ให้แล้วซินหมี่อร่อยด้วยนะ
งดงามโอ้ยสีสวย สีเข้าเลยอะสีกูเลยอะ
ทาเลยจ้า ได้ไหมสีคนเนี่ย
เอ้ยพอดีเลยอะ
เพื่อนสาวอะไรเหมือนที่
สี ก็สี
เข้มไปเลย
เอาอีก มันเพิ่มอีกแท่งหนึ่ง
สั่งแล้วสั่งแล้ว
Yes เอาเร็ว
อืม ไข่เธอเป็นสุดๆนะ
ก็อร่อยเลย อร่อยมาก
ปากเขาได้
ได้
อ้าปากสิคะ
วันไบต์ ทำได้
แค่ตรงกลางเนี่ยความเบี่ยงไปด้านใน
อ๋อ
เลือกได้เลย
คำเดียวนะคำเดียวได้ลองดู ลองดู
อะไรอ่ะ
เอาลองดูลองดู ครับ
ไม่ได้
ได้ก็ต้อง ต้องเอียงเอียงหน่อยสิ
แป้งมันไม่ได้หนาครับพอกัดเข้าไปมันจะนุ่ม
โอ้โหโอ้โหโอ้ยได้เว้ยเฮ้ย ได้ โอ้ย เนี่ยเวลาแมนี่กินไข่แมนี่ก็กินอย่างนี้เลยลูก
อะไรอ่ะ
แมนี่เก่งจังเลยลูก
If I do.
นี่คือนางยังไม่รู้นะว่ามีของมาให้นางด้วยนะ อันเนี้ยก็ตั้งใจ แต่ให้คนอื่นเขาให้ไปก่อน
เออ
เราให้ทีหลัง
เออ
แต่เนี้ยเดี๋ยวลองเข้าไปดูเห็นตอนนี้นางกำลังจอยกับเพื่อนอยู่ก็ให้ไปจอยให้เต็มที่ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยก็ลุ้นเอาว่านางจะชอบหรือเปล่า
ไปซื้อเองด้วย
เออ
ไป สั่งเหล้าให้ จิมมี่อยู่ไหนยัง
ฮะ Happy birthday to you. โอ้ โอ้ยหัวป่า ขอโทษเลยค่ะ หัวป่า Oh my god. ว้าว
ขอเสียงกรี๊ดดังๆเป็นกำลังใจหน่อยได้ไหมครับ